สวัสดีครับฟูจิครับเพื่อนๆสบายดีไหมครับ วันนี้มาไลฟ์สดเป็นเรื่องที่สำคัญผมฟังข่าวแล้วก็เห็นนะว่าเราใส่หน้ากากกันอยู่แล้วทำไมยังติดนะฮะ ใส่หน้ากากกัน แล้วเราไปในที่ชุมนุมที่มีคนอยู่เยอะๆนะฮะจะมีข่าวบ่อยๆว่าใส่หน้ากากแล้วทำไมถึงติดก็เลยไปค้นนะฮะข้อมูลการทดลองของประเทศญี่ปุ่นมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ผลการทดลองผลการวิจัยดูว่าเฮ้ยทำไมใส่หน้ากากกันนะที่ญี่ปุ่นก็เป็นอย่างนี้ใส่หน้ากากกันเลยนะใส่หน้ากากแบบเนี้ย นะฮะใส่หน้ากากกันเลยแต่ทำไมยังติดอยู่ เอาแล้วหน้ากากมันไม่มีผลอะไรเลยเหรอเราขึ้น BTS เราขึ้นรถไฟเราขึ้นที่ไหนที่นู่นที่นี่ใส่หน้ากากแล้วมีผลหรือไม่มีผลวันนี้มีผลวิจัยจากนะฮะ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแล้วก็มีการนะฮะเผยแพร่ ทางอะไรฮะทาง อินเทอร์เน็ตทางทีวีนะครับ มาดูกันว่ามันคืออะไรเพื่อนๆฝากแชร์ด้วยเพราะวันนี้เราไม่เข้าใจแล้วเราก็ใส่หน้ากากกันพอใส่หน้ากากก็ยังติดกันอยู่ เห็นกันบ่อยๆแล้วเราใส่หน้ากากมันไม่มีผลอะไรเลยเหรอ มันไม่มีผลอะไรเลยเหรอมีครับมีครับ มันเป็นยังไงเพื่อนๆมาดูกันเลยพร้อมไหมฮะฝากแชร์นะฮะนี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะวันก่อนมีคนดูประมาณ 4-5 แสนกว่าคนมีคนแชร์เป็นหมื่นคนอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะฮะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหน้ากากใส่แล้ว ไม่มีผลเหรอหรือมีผลเพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงมีผลหรือไม่มีผล แล้วทำไมใส่กันอยู่แล้วทำไมเวลาเราไปนะมีข่าวมานะไปที่ผับไปที่บาร์หรือไปที่คนเยอะๆแล้วยังติดกันอยู่เพราะอะไรและในโรงงานมีติดกันในตลาดทำไมมีติดกันทุกคนใส่หน้ากากกันอยู่อ่ะ แล้วทำไมอ่ะ นั่นคือมีผลวิจัยเพื่อนๆฝากแชร์เลยนะครับเพราะเป็นประโยชน์ต่อชาวไทยทุกคนเลยนะฮะผมถึงไปหาผลวิจัยมาไปหาผลทดลองมาให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยพร้อมไหมครับรีบดูกันเลยนะฮะ1 2 3เปิดเป็นอย่างนี้นะฮะ ขยายก่อนนี่คือใครนี่คือใคร นี่คือการ ของประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะ เปิดให้ดูเลย คนนี้คือผู้ว่านะฮะ ผู้ว่าโคอิเกะนะฮะผู้ว่าญี่ปุ่นโตเกียวนะครับ
先日行われた小池都知事の記者会見。
ได้นะฮะเปิดเผยออกมาว่า
若い方に
คนวัยรุ่น
渋谷で、
ได้เดินแถวชิบูย่า
アンケートを取ったら、
ก็มีการถามสอบถามกัน
多くの人がもうマスクをしてる
ทุกคนก็บอกว่าหลายคนบอกว่าใส่หน้ากากไป
から大丈夫という、そういう調査がありましたけれども、
ไม่เป็นไร มีคนบอกมาแบบนี้
感染する
แต่
確率っていうのがちょっとこれまでと
การที่ติดโควิดเนี่ยนะฮะ
は違うんだという、そういう認
มันเป็นเหตุผลอย่างหนึ่ง
識を持たなければいけないかな。
ต้องระวังเรื่องการใส่หน้ากาก
外出の理由を
ทุกคนบอกว่า
マスクをしているから大丈
คนวัยรุ่นบอกว่าการใส่หน้ากากกันแล้ว
夫と答えたのは
ทำให้ไม่เป็นไร
およそ3分の1の若者たち。
1/3บอกมา
しかし、
แต่
そんな考えを覆す事態が起きていました。
ความคิดนี้ มันเป็นความคิดที่กลับกันเลย นี่คือ
感染対策を行った
ที่แห่งหนึ่งที่เกิดจริงนะฮะนี่คือ สถานที่ออฟฟิศแห่งหนึ่ง
上で営業していた
เป็นบริษัทแนะนำให้มานะครับเป็นบริษัทแนะนำบ้าน
ある不動産会社。
บริษัทฮูโดซัง
窓口にはアクリル板が設
ตอนนี้ก็มีนะฮะแผ่นกั้นอยู่เป็น
置され、
อะคริลิก
換気もしていたといいます。
แล้วก็เปิดหน้าต่างด้วย
従業員もお客もマスクは
ทุกคนใส่หน้ากากหมดเลยด้านซ้ายนี่ก็คือพนักงานด้านขวาคือลูกค้าแล้วทำไมถึงติด
着用。しかし、
ทำไมถึงติด
8 人が感染する
8คนนะฮะ ใส่ขอนะฮะทบทวนใหม่คือใส่หน้ากากกันทุกคนเปิดหน้ากากกันทุกคนแต่ก็ยังติดเพราะอะไรนี่คือเหตุผลผมจะให้เพื่อนๆได้รู้กันว่ามันเพราะอะไร
という
และเราจะมีวิธีการแก้ไขป้องกันกันยังไง
クラスターが発生してしまったのです。
ทำให้เกิดคลัสเตอร์นะฮะก็คือกระจายกัน
一定の時間
นี่คือนักวิจัยอาจารย์
ずっと同じ空間を共有するのであれば、
อยู่ในที่เดียวกัน ในเวลา เดียวกัน
たとえアクリル板
ถึงแม้จะมีแผ่นอะคริลิก
の反対側の人でも吸い込んでしまう可能性は
เราอยู่ตรงข้ามเราก็ยังมีโอกาสที่จะสูด
あるわけですね。
ละออง
ということで、そういうエアロゾル感染というのは十分起こりうると思います。
เข้าไปได้ เรียกว่าแอโรโซล
空気中に漂うウイルスが
ไวรัสที่นะครับปลิวไปตามอากาศ
口や鼻などに入って感染する
จะเข้ามาในจมูกและปาก
エアロゾル感染。
กลายเป็นแบบละออง
マスクはエアロゾルを防げなかったの
หน้ากากมันป้องกัน นะละอองพวกนี้ไม่ได้เหรอ
でしょうか。
ละอองไวรัสไม่ได้เหรอ
マスクをただ着用すれば感染対策になるというわけではありません。
ถ้าเราใส่หน้ากากแบบนี้นะฮะไม่ได้หมายถึงว่าจะป้องกันได้หมดนะ วันนี้ก็เลยมีผลทดลองกันเลย
では、どんなマスクが有効なのか。
หน้ากากแบบไหนที่จะเป็นประโยชน์
番組では布、
มีหน้ากากที่เป็น นะฮะนูโนะก็คือเป็นหน้ากากผ้าแบบนี้นะผ้า นี่หน้ากากผ้านะครับ
ウレタン、
นี่ก็คืออุเรตันอุเรตันแบบไหนก็คือพวกฟองน้ำแบบนี้นะฮะฟองน้ำแบบนี้
不織布、
อันนี้ก็คือหน้ากากทางการแพทย์นะฮะทางการแพทย์แบบนี้ นะที่เราใช้กันอยู่นะครับ อันที่ 4 เป็นหน้ากากนะฮะ
防塵マスクなど素材の違う4種類のマスクを用意。
N95 เอาหน้ากาก4อย่างมาใช้ทดลองกัน
専門家の協力のもと、
ใช้นี่ก็คือผู้วิจัยนะนักวิจัย
被験者に普
มาทดลองกันเลย
段つけるようにマスクを装着してもらって、
ให้ใส่หน้ากากตามธรรมดาแบบทุกวัน
空気中に漂うウイルスが
ดูว่าในอากาศ
どれだけマスクに入り込むか
จะมีละออง นะฮะเข้ามาในหน้ากากได้เยอะขนาดไหน
検証しました。
ตรวจมาดู
これをマスクの中に入れて計測をします。
ใส่เข้าไปข้างใน
ウレタンマス
นี่คือหน้ากากนะฮะหน้ากาก อุเรตันอุเรตันก็คือพวกนะฮะพวกฟองน้ำพวกนี้นะฮะมันจะมีผลขนาดไหน
クの場合、
はい。97.24%
94.24 รั่ว
ということですの
นะไม่ได้หมายถึงว่าป้องกันได้94 97นะฮะแต่ว่ารั่วถึง
で、3%ぐらい。
97.24% นั่นหมายถึงว่าใช้ได้แค่ 3% เท่านั้นเหรอ
はしか
ชิกะแปลว่าเท่านั้นเองเหรอตกใจไม่มีความหมายมืออิมิเลยเหรอ
不織布の場合はどうなのか。
แล้วมาดูหน้ากากที่เป็นนะฮะหน้ากากทางการแพทย์แบบนี้นะฮะหน้ากากทางการแพทย์แบบนี้จะเป็นไงตึ๊ด
96.60%という。
96.60 รั่ว
これも無意味。
อันนี้ก็ไม่มีความหมายเหรอ
今
รั่ว 96% เลยเหรอ
の状況だと結構無意味な
ถ้าเป็นอย่างนั้นไม่มี
はい。
แล้วใส่เพื่ออะไรล่ะเดี๋ยวดูคำตอบเพื่อนๆ
4種類の
ตั้งใจดูให้จบนะเพราะว่ามันมีความหมาย
マスクを計測したところ、
มันรั่วไหม
最も
ตรงแล้วนะมาดูหน้ากากผ้ารั่ว 48% หน้ากากอุเรตันก็คือพวกนี้นะฮะพวกฟองน้ำเนี่ยนะฮะรั่ว 76 97% 97.24 และหน้ากากทางการแพทย์รั่ว 96.60%
効果が現れたのは N95 規格の防
และที่มันดีที่สุดคือ 90 ยังไม่จบนะเพื่อนๆดูผลให้จบนะฮะยังไม่จบนะฮะยังมีคำตอบ90 N95 นะครับรั่ว 17.14
防塵マスクで、利用者が多い不織布マスクは
คนที่ใช้เยอะที่สุดคือตัวนี้ใช่ไหมฮะ
漏れ率が高い結果となりました。
ถือว่าเยอะนะคนที่ใช้อะไรเยอะคือหน้ากากทางการแพทย์เยอะก็รั่วเยอะแล้วเราจะป้องกันกันยังไงมาดูกัน
しかし、不織布マスクを再び計測し
เรามาตรวจรอบที่2เกิดอะไรขึ้น
てみると、漏れ率は
รั่วจากเมื่อสักครู่นี้รั่ว96กลายเป็นรั่ว 16.38 นั่นหมายถึงอะไรครับ
16.38%と8
มันดีขึ้นถึง 80% เลย
割近く減少。
มันดีขึ้นถึง 80%
その秘密は
ความลับคืออะไรเหตุผลคืออะไรเพื่อนๆคิดว่าคืออะไรเพื่อนๆจะเข้าใจเลยตอนนี้
マスクの付け方にありました。
คำตอบคือ
フィルター
วิธีการใส่หน้ากากผมพูดใหม่นะวิธีการใส่หน้ากาก
自体はもうほぼ100%。
ท่านบอกนะครับว่าหน้ากากเนี่ยของเราเนี่ยทางการแพทย์ประมาณเกือบ 100% ใช้ได้ดีอยู่แล้วแต่วิธีการใส่หน้ากากเนี่ยคือสิ่งสำคัญ
通常の呼吸の流量ではカットできているんですけども、
เราใส่หน้ากากกันไม่ถูกต้อง
それが隙間から入ってきてしまっていることになりますので。
ทำให้เกิดอะไรขึ้น
こうした隙間を少なくするに
วิธีการที่จะไม่ให้อากาศเนี่ยเวลาเราหายใจแล้วมันรั่วเข้าไปละอองไวรัสเนี่ยรั่วเข้าไปในหน้าของเราในจมูกของเราเนี่ย
は、まずマスクのワイヤーを
ก่อนอื่น
自分の鼻の形に合うように
คุณจะต้อง
W の形に
วัดให้ได้
カーブをつけていきます。
ให้มันเนียบกับหน้าให้มันแปะติดกับหน้าให้ได้
さらに髪やひげを挟まないよう、
อย่าให้มันย่น
マスクのシワを伸ばしながら
นะดึงเข้าไปติดเข้าไป
皮膚と密着させていくのがポイントです。
ให้มันติดกับผิวหน้าให้ได้ให้เยอะที่สุด
付け心地って違ったりします？
違います。
ต่างกันเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะรู้สึกว่ามันฟิตต่างกันเลยใช่ไหมครับใช่ครับ
完璧にフィットしてます。
ต่างกันเลยใช่ไหมครับ
私が自分でつけたやつはスムーズに呼吸が
ตอนแรกที่ใส่เนี่ยรู้สึกนะฮะรู้สึกมันโล่งแต่ตอนนี้รู้สึกมันฟิตมากเลย
できていたんですけど、先生につけていただいたら
พอท่านอาจารย์ช่วยติดให้ รู้สึกว่า
ちょっとあれ
เออทำไมหายใจยากขึ้นหน่อยนึง
フィットしないかっていう感じになりましたね。
นั่นแหละครับทำให้รู้สึกว่าใช่เลยครับ
すごいです。
รู้สึกสโก้ยเลยฮะ
感染対策のためのマスクというのは、フィルター自体の
วิธีการป้องกัน หน้ากากเนี่ยแหละ ฟิลเตอร์เนี่ย
性能ですね。
ส่วนใหญ่อะโอเคแล้ว
さらに息を吐いた時に呼気が隙間から漏れていないかどう
เวลาเราหายใจออกเนี่ยนะฮะรั่วขนาดไหน
か調べること。人流を抑えるのが難しいのであれば、せめて正しいマスクを正しい付け方で感染対策していく必要が。
เข้าใจยังเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปเนี่ยทำไมผมต้องให้เพื่อนๆได้เห็นตรงนี้เพราะว่าวิธีการใส่หน้ากากของเราใส่ไปแล้วเราใส่ไปลองจินตนาการดูครับแล้วทำให้จมูกเนี่ยมันรั่วอยู่ตลอดเวลานะฮะพอมันรั่วปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆเวลาขึ้นไปสถานที่นะฮะในที่ต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วมันเกิดรั่วแบบเนี้ยแล้วบางทีพูดไปมันตกไปเงี้ย คือ มันไม่มี มันทำให้เราติดเหมือนเดิมเหมือนเราไม่ใส่เลยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองคิดดูนะว่า ถ้าประเทศไทยเรารู้วิธีการใส่หน้ากากตอนนี้มีคนติดกันกี่คนแล้วเนี่ย 4,000 คน 5,000 คนเพราะเราไม่รู้วิธีการใส่หน้ากากอย่างถูกต้อง ใส่เหมือนไม่ใส่ที่ผ่านมาเรานึกว่าเราใส่ไปแล้วไม่เป็นไร นี่คือผมจะต้องแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยเพราะเรารักประเทศไทยรักคนไทยรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะครับว่าเรารออีกแป๊บหนึ่งวัคซีนจะมาแล้วแต่สิ่งนี้เราไม่รู้กันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆฝากแชร์ไว้เลยประเทศไทยเราจะได้ติด โควิดน้อยลงเพราะเราใส่หน้ากากถูกวิธีถ้าเราใส่ไม่ถูกวิธีนี่มีปัญหาแล้วเราเหมือนกับไม่ได้ใส่อ่ะเพื่อนๆเรากล้าไหมเวลาเราเดินไปในที่สาธารณะ และเราไม่ใส่หน้ากากในตอนนี้เรากล้าขนาดไหน มันก็เหมือนกับเราใส่หน้ากากผิดๆเราใส่หน้ากากผิดเมื่อไหร่ครับเกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนๆ ก็เท่ากับว่าเราไม่ใส่หน้ากากเลย ผมถึงต้องเอาผลวิจัยหรือผลทดลอง นะไปค้นมาให้เพื่อนๆได้เห็นว่า เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองถ้าผมบอกเฉยๆไม่มีเหตุผลไม่มีผลทดลองไม่มีผลวิจัยให้เพื่อนๆได้เห็นจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นข้อมูลนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยแต่ฝากแชร์ไว้นะครับอาจจะ 3-4 วันเนี่ยอาจจะต้องลบเพราะอะไรเพราะเป็นเราไม่ได้ขออนุญาตเขานะฮะก็ฝากให้เพื่อนๆได้ดูหน่อยแต่เพื่อนๆสามารถดูดไปลงในไลน์ก็แล้วแต่ได้เลยนะฮะเพราะว่าอันนี้มันเป็น Facebook นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นของข่าวของญี่ปุ่นเนี่ยมันถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยไม่ค่อยอยากจะให้แชร์เท่าไหร่ไม่อยากให้แชร์นะแต่ว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาก็เลยนะฮะอยากให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนครับฝากแชร์ไว้เยอะๆนะครับภายใน 2-3 วันเนี่ยเขาอาจจะไม่ เป็นไรสักพักอาจจะต้องโดนลบนะฮะโอเคแล้วเจอกันครับเพื่อนๆดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็ดูแลร่างกายกันถ้ามีของดีก็มาแชร์กันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับใส่หน้ากากให้ถูกวิธีบ๊ายบาย